สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม มาพบกันนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับ ตรงกับวันจันทร์นะครับยี่สิบสองกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่นะครับ ก็ พาท่านผู้ชมนะครับมา ชมน้ำตก จำลองนะครับหินแท้นะครับไม่ใช่หินเทียมนะครับ เผื่อบางคนบางท่านนะครับ กำลังจะ หาข้อมูลเพื่อที่จะได้ ไปจัดสวนเป็นของตัวเองนะครับ นี้ ก็อยู่หน้าบ้านของผมเองนะครับ รกมากเลยนะครับไม่เคยได้เปิดไม่เคยได้อยู่บ้านนะครับก็ ปั๊มไดโวที่ผมใช้นะครับน้ำจะไหลแรงกว่านี้นะครับแต่นี้ผมเอา นะครับสายยาง ปั๊ม ธรรมดานะครับ มาใส่จำลองให้ให้ดูเฉยๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเอาไป ปรับประยุกต์ในการ ตกแต่งสวนเป็นของตัวเองนะครับผมก็ได้เก็บหินจาก ตามท้องไร่ท้องนานะครับมาประกอบประกบกัน แล้วก็ใช้ปูนนะครับ ใช้ปูนใช้ ปูนซีเมนต์นะครับ แปะนะครับ ทำเป็น น้ำตก อยู่หน้าบ้านนะครับก็ ด้านข้างก็จะปลูกต้นไม้ปลูกกล้วยไม้อะไรต่างๆนะครับเพื่อให้ น่ามองนะครับให้น่าอยู่นะครับนั่นเองนะครับ แต่ก็นะครับ ไม่ได้อยู่นะครับถ้าอยู่นะครับก็ต้นไม้จะสวยงามกว่านี้นะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ อยู่แต่หน้างานขุด ไมโครนะครับก็เลยไม่ ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มากลับมาบ้านเลยนะครับวันนี้ก็ มี ลูกค้านะครับอยาก อยากดูนะครับอยากสนใจอยากจะทำน้ำตกเป็นของตัวเองนะครับก็เลยอยากให้ทำคลิปให้ชมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ น้ำตก นะครับหินจริงนะครับ เพื่อ ท่าน แถวแถวไรนาของท่านนะครับมีหิน มีหินเยอะนะครับก็ เอามา ตกแต่งได้นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับธรรมดานะครับน้ำจะไหลแรงนะครับ ผมใช้ไดโว่ขนาด สองนิ้วนะครับสองนิ้ว อ๋อหนึ่งหนึ่งนิ้วนะครับ ขอโทษนะครับ นิ้วครึ่งนะครับก็จะไหลแรงมากนะครับก็จะ เสียงจะน้ำตกจะดัง นะครับนี่ ให้ท่านได้ชมนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นี่นะครับหน้าบ้าน <laughs> เป็นบ้านเล็กๆนะครับ ก็ แล้วแต่นะครับ ต้นไม้นะครับดอกไม้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ รอบบริเวณนะครับก็จะ ปลูกต้นไม้หลายอย่างนะครับดอกไม้รวมกันนะครับไม้ดอกไม้ประดับนะครับแล้วก็มีไม้ผล รวมด้วยนะครับก็ไม่ได้ปลูกเฉพาะอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับก็เป็นลำไย นี่ก็จะ มะยงชิดนะครับนี่ลูกนะครับเห็นไหมนะครับ ติดลูกแล้วนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ต้นเล็กนะครับเริ่มนี่ ดก เหมือนกันนะครับ ดก เหมือนกันเลย นะครับเริ่มออกลูกเป็นปีที่สองแล้วนะครับ นี่นะครับต้นเล็กๆนะครับ นี่ ลำต้นนะครับ ขนาดเล็กกว่า แขนอีกนะครับแต่ก็ ลูกดกพอสมควรนะครับนี่ มาดูด้านนี้ นี่ครับ